สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับผมช่องยาวีทัวร์นะครับวันนี้เราจะมาเอาไม้อีกแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปปักในสวนเหมือนเดิมนะครับทุกคนแล้วก็เรามาดูว่าเราจะเอาไม้อะไรนะครับทุกคนนะ ตอนนี้เราก็ตัดยางเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนแล้วก็ระหว่างทางเดี๋ยวเราจะเก็บ ไปตัดไม้ เพื่อจะไปทำรั้วสวนของเราเหมือนเดิมนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ไปทำได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับทุกคนเราไปเริ่มตัดหญ้าตัดอะไร ในสวนนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็ถือว่า ก็ประมาณจักห้าสิบห้าสิบได้แล้วนะครับไปตามเราไปดูว่าเราจะเอาไม้ ตรงไหนอะไรยังไงนะครับแล้วก็ไปปัก
กี่กิโล
ที่ไหนต่อนะครับทุกคนโอเคไป
กี่กิโล มันส่วนนั้น อยู่ไหนแล้ววะ ได้ได้
นู่น
นุ
นี่นะครับตอนนี้ก็มาถึงที่ เราจะเอาไม้แล้วนะครับทุกคนนะ รอบนี้มันอยู่ข้างทางนะครับทุกคนไม่ต้องเข้าไปในป่าเท่าไหร่นะอยู่ข้างทางนะ โอเคเดี๋ยวเรา จะทางเข้าไปนะครับทุกคนนะ
มาเดี๋ยวกูถ่ายให้
โอเค นี่นะครับทุกคนนะ มันอยู่ตรงนั้นข้างในนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูนะครับเดี๋ยวเราจะตัดนะครับทุกคน
เอาแล้วไปถ่ายกัน เดี๋ยวครับ เอาไปเอาไป ข้างในก็มีต้นข้าวได้ต้นนี้ อันนี้มันเป็นแบบยาวแล้วต้นยาวไม่ได้เป็นพุ่มมันต้นเดียวนะไม่มีกิ่งไม่มีอะไรมีต้นยอดนะ โตอะไรตามมันได้เลย มีคนมาตัดแล้ว ดูได้ยังไงไอ้ข้าวหน้าเลย
ฮะ โอ้ โอ้แข็งเธอไหมนี่ โอ้แข็งมาก โอ้ ตั้งไหม อายุ ตอนนี้ได้แล้วครับสามท่อนนะครับทุกคนนะ เราตัดสามท่อน เราจะยกไปแล้วก็ไปถ่าย ที่เราปักนะครับทุกคนเรามาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับทุกคนนะไป แต่ก็ดี สองอัน นี่นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะทุกกับมอไซค์นะครับทุกคนนี่มอไซค์นะ ไปดูว่าเราจะทุกยังไงนะครับดูดูนี่ นะ นี่นะครับทุกคนตอนนี้ เราทุกมาได้ครึ่งทางแล้วนะครับทุกคนดูนะ นี่ได้ครึ่งทางแล้วไป กำลังออกจากสวนแล้วนะครับทุกคนนะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่อีกสวนหนึ่งนะครับทุกคนที่เราเพิ่งทำนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่สวนแล้วนะครับทุกคน เราได้ทำการปัก ไม้ที่เราเอาตะกี้นะครับทุกคนนี่หนึ่งสองสามนะครับทุกคนอันนี้ของเมื่อวานนะครับทุกคนนะดู บรรยากาศนะครับทุกคนนะ นี่ โอเค ก็ สำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับโอเคบ๊ายบาย